เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2560 ที่โรงเรียนบ้านห้วยแม่ซ้าย หมู่ที่ 11 ตำบลแม่ยาว อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย นายพิธานพื้นทอง ที่ปรึกษาสพฐ.ด้านพัฒนาระบบเครือข่ายและการมีส่วนร่วม พร้อมคณะกรรมการจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เดินทางมาประเมินโรงเรียนสุจริตพระราชทาน ด้านความโปร่งใส เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระเกียรติ พระชนมพรรษา 84 พรรษา 12 สิงหาคม 2559 โดยมีนายชุมพลสนิทวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ โรงเรียนบ้านห้วยแม่ซ้าย พร้อมด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะผู้นำท้องถิ่น
ในนามของโรงเรียนบ้านห้วยซ้ายยินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งขอให้ท่าน
ผู้บริหารเขตพื้นที่การศึกษาผู้บริหารโรงเรียน
ได้ให้คำแนะนำและชี้แนะในกิจกรรมต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
และคณะครูร่วมให้การต้อนรับ
การไหว้
ทั้งนี้โรงเรียนบ้านห้วยแม่ซ้ายเป็นโรงเรียนสุจริตต้นแบบ
ร่วมก้าวไกลแบบพอเพียง ที่เป็น อัตลักษณ์ของสถานศึกษาครับส่งผลให้สถานศึกษา
ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา 2557 มีนักเรียน
ไปชนะเลิศในระดับเขตพื้นที่นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับเฉพาะชั้นประถมศึกษาปีที่ 1ถึง6 นี่มีจำนวนทั้งหมด
ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน
98 คนนะครับ วันนี้ก็เราได้ส่ง
141 คน ครูผู้สอน 9 คน
เข้าร่วมการประเมินโรงเรียนพระราชทาน
โรงเรียนบ้านห้วยแม่ซ้ายจัดกระบวนการเรียนการสอนตามคุณลักษณะ 5 ประการ ของโรงเรียนสุจริตคือ กระบวนการคิด การมีวินัย ความซื่อสัตย์สุจริต การอยู่อย่างพอเพียง และความมีจิตสาธารณะ โดยโรงเรียนบ้านห้วยแม่ซ้ายเป็นหนึ่งใน 5 โรงเรียน ระดับโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็กจากทั่วประเทศ ที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้ารับการประเมิน โรงเรียนสุจริตพระราชทานด้านความโปร่งใส เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระเกียรติ พระชนมพรรษา 84 พรรษา 12 สิงหาคม 2559